情人的电话กิ๊กโทรมาหา 情人的电话กิ๊กโทรมาหา 疲惫不堪的丈夫对妻子说สามีพูดกับภรรยาของเขา 疲惫不堪的丈夫对妻子说สามีพูดกับภรรยาของเขา 不管谁打电话来，都说我不在。ไม่ว่าใครจะโทรศัพท์มาหาผม ให้บอกเขาไปว่าผมไม่อยู่นะ 不管谁打电话来，都说我不在。ไม่ว่าใครจะโทรศัพท์มาหาผม ให้บอกเขาไปว่าผมไม่อยู่นะ 一会儿，电话铃声响了，妻子拿起话筒，小声地说。หลังจากนั้นครู่หนึ่งก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ภรรยาหยิบหูโทรศัพท์แล้วพูดเบาๆ 一会儿，电话铃声响了，妻子拿起话筒，小声地说。หลังจากนั้นครู่หนึ่งก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ภรรยาหยิบหูโทรศัพท์แล้วพูดเบาๆ 喂，我先生现在在家啦。โหลโหลสามีของฉันอยู่บ้านนะ 喂，我先生现在在家啦。โหลโหล สามีของฉันอยู่บ้านนะ 我不是交代过你，要说我不在吗？丈夫怒气冲冲地吼道。ผมบอกกับคุณแล้วใช่ไหม ว่าให้บอกว่าผมไม่อยู่บ้าน สามีคำรามอย่างโกรธเคือง 我不是交代过你，要说我不在吗？丈夫怒气冲冲地吼道。ผมบอกกับคุณแล้วใช่ไหม ว่าให้บอกว่าผมไม่อยู่บ้าน สามีคำรามอย่างโกรธเคือง 电话是打给我的，妻子回答。เขาโทรมาหาฉัน呀ภรรยาตอบ 电话是打给我的，妻子回答。เขาโทรมาหาฉัน呀ภรรยาตอบ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ